ดูดวงดูดวงนะครับ ดูดวงนะ ดวงคนที่เกิดวันอังคารในเดือนกุมภานี้นะครับ ผมก็มาช้าหน่อยนะครับ ก็จากการพยากรณ์ด้วยอักษรรูนนะ ก็คนที่เกิดวันอังคารถือว่าดีอยู่ สอง ตัวนะครับ แล้วกลางๆอยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวแรกที่ดีนะที่ดีเลยถือว่าเป็นตัวที่เด่นทางด้านการงานนะครับ คืออูรัสนะ ตัวที่ สอง กลางๆนะคือลาวนะ แต่ก็จะเริ่มดีนะครับ ตัวที่สามนะครับถือว่าวุนโยนะครับวุนโยแปลว่าเด่นเรื่องความรักนะครับ โดยแบ่งเป็นด้านๆแล้วกันนะจากสามอักษรรูนสามตัวมารวมกันนะ เอาด้านงานก่อนแล้วกันนะครับ ด้านงานนะ ในช่วงเดือนนี้นะ ถือว่าดีมากนะครับ ผมคิดอะไรนะในช่วงเดือนนี้นะ ก็จะได้นะครับ แล้วก็งานที่ทำไว้ที่หวังไว้นะครับ ก็จากเดือนที่แล้วก็จะคืบหน้าเป็นอย่างมากนะ สิ่งที่หวังไว้อะไรก็จะได้ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับเรื่องงานนะ ก็สอดคล้องกับเรื่องการเงินนะ ในช่วงนี้นะครับ ลงทุนอะไรก็ได้นะครับ ขยับขยายกิจการได้นะครับ เงินในช่วงนี้ก็จะไหลเข้ามามาก แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้เงินให้ดีนะครับ อาจจะได้เพื่อนทำธุรกิจใหม่ๆในเดือนนี้นะ รับรอยพอมีนะ เกณฑ์ได้สังหาริมทรัพย์แก้แหวนเงินทองมีนะครับผม เดือนที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้เดือนกุมภานี้เป็นยังไงนะครับ เรื่องด้านทางด้านการงานและการเงินก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดสนับสนุนด้วยนะครับในตะกร้านะ หินมงคลนะครับ สลักอักษรรูนนะ ก็เดือนนี้จะเป็นหินลดคอร์สนะครับผม ก็ดีเรื่องเมตตามหานิยมคนคนที่เจรจาต่อรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จนะครับผม ต่อไปนะครับ ด้านที่สามแล้วกันนะครับ เรื่องสุขภาพแล้วกันนะ สุขภาพนะครับในเดือนนี้ถือว่าทรงๆนะครับ เดือนนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เลยนะ เรื่องสุขภาพไม่แต่ก็ไม่ได้มีเกณฑ์อุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรนะ ก็ไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุหนักนะครับ ไม่มีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลด่วนฉุกเฉินอะไรไม่มีนะครับผม มีอยู่สิ่งเดียวนะครับ ที่มีก็คือปวดแขนนะครับ แล้วก็ปวดขาเท่านั้นนะครับผม คนที่เจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าเป็นไข้อยู่ช่วงนี้ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ เดือนที่แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับเรื่องสุขภาพนะครับผมก็หรือว่าเดือนนี้ต้องการอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์แข็งแรงแข็งแรงก็ได้นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะ เรื่องสุดท้ายนะครับ เด่นลอยขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็คือเรื่องความรักนะครับ ผมถือว่าสมหวังนะครับในเดือนนี้นะ อาจจะได้เจอเนื้อคู่หรือว่าคู่ที่รอกันมานานนะ หรือว่าสมหวังเรื่องที่เราหวังเรื่องความรักต่างๆนะ อาจจะเขาจะมาขอหรือเรื่องอะไรก็อาจจะได้ในช่วงเดือนกุมภานี้นะครับ ผมก็ถือว่าคนเกิดเดือนกุมภานี้นะครับ ก็ ดีมาในเรื่องความรักนะครับ ผมก็เป็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์สมหวังสมหวังก็ได้นะครับ ผมโดยรวมนะถือว่าดีเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลางๆอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอ่ออังคารนะครับถามว่ามีอะไรดีนะครับ ก็มีเรื่องความรักนะครับ แล้วก็มีเรื่องการเงินนะครับ ผมแล้วก็การงานนะฝากกดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์ในสิ่งดีๆด้วยนะครับ จะได้สิ่งดีๆกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอบคุณครับ